สวัสดีครับมิสุกรุงเทพ2009ยินดีให้บริการทุกท่านครับผมเชิญด้านในเลยครับ
กว้างสวย นั่งสบาย
ขับสบายอัตราเร่งดี
ด้านในเบาะหุ้มหนังสีทูโทน พร้อมด้วยคอนโซลดีไซน์แบบใหม่
ช่วงล่างหนึบการทรงตัวดีเยี่ยม
ห้องโดยสารกว้างพับเบาะได้มากกว่า
ราวหลังคาสีเงินใช้งานได้จริง
และยาวและใหญ่ ใหญ่
ไมเวก 1,500 ซีซี ประหยัดน้ำมัน
ไฟหรี่พร้อมไฟหน้าแบบ LED
ดาวน์ 25%
48 งวด
ดอกเบี้ย 1.99
สวัสดีครับ
I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine.